มายังไงคอรอคอรอ
ตบยังไงกินคอรอ
เฮ้ยหวานคอหอยจริงๆเลย กำลังจะอิสรภาพ
ยายไม่ลดละเราอนุรักษ์พี่อายเขามากรู้ไหม
ว่า
รู้ว่าเจ๋งจัด จึงขาดใจ
ท่านพี่
มาทำนิสัย บาดซี
ฟังน้องไตร่ตรองก่อนพระเจ้าค่ะ
มาเอ่ยปราศัย ใช้สิทธิ์ เกรงใจผีนิด ไม่มี
ท่านพี่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดน้องพระเจ้าค่ะฟังน้องก่อน ร้องบอกเจ้าพี่ก่อนที่พลาดพลังได้โปรดรับฟังใช่ฟอง ร้องบอกเจ้าพี่ก่อนที่พลาดพลังได้โปรดรับฟังใช่ฟอง ย้ายเอาขี้ข้า
ใช่
เข้ามาเกี่ยวข้อง
อนุรักษ์
มาอยู่คู่ครองสุขี ไม่รับไม่รู้สู่ท้องพระโรงเพราะพี่มาลง เฉลย
อนุรักษ์
นี่แหละคนพาคนพูดพะยะค่ะ
น้องไม่เคยมีค่า ตั้งแต่ ลงนาแปลงนี้ พูดถึงนาปี ก็ต้องมีปลา
จ้า
แม้จับมาทำปลาร้ามันก็อร่อย
ตายแล้ว
ไหเล็กไหใหญ่ นั่นไหน้อยหล่อนคงมักนานหน่อยละไหนี้ พี่มาลงอีนางยิ่งต่างภาษา เสมือนปลาร้าข้างปี
โอ้ย
เนียงสองภาษากิริยาสองสกุล นี่นะหรือสายเลือดกษัตริย์น้องชายกูอนุรักษ์ ปากเนี่ยเลวยิ่งกว่าไพร่ไม่มีผิด
ตุรักท่านพี่
ตอนนี้อะไรมันขวางทางกำจัดมันออกไปซะ
ถ้าเจ้ารู้ตัวหรือเปล่าเจ้าทำอะไรลงไป หรือว่าภายในตอนนี้ ลองลงมาจากพี่เจ้าก็ใหญ่ที่สุดภายในเมืองนี้แล้ว ไม่รักพี่แล้วหรือ ไม่เทิดทูนบูชาพี่แล้วหรือไม่เชื่อใจพี่แล้วหรือ
ท่านพี่อย่าเพิ่งเข้าใจน้องผิด น้องเคารพนับถือศรัทธาท่านพี่มาโดยตลอด
แล้วจะทำอะไรเนี่ยรู้ตัวบ้างหรือเปล่าฮะ ไก่แค่ใบเวรเมืองคืนเนี่ยคืนถ้าเข้าไปมันจะเป็นอะไรนักหนา
หม่อมฉันจำเป็นที่จะต้องใช้วาจาต่ำๆกับผู้หญิงที่ต่ำตมเท่านั้นท่านพี่
คำก็ต่ำสองคำก็ต่ำ เจ้ารู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นเมียพี่ก็แสดงว่าพี่ก็ต่ำเหรอฮะ
แต่หม่อมฉัน
จะว่าพี่ต่ำหรือยังไง
ไม่ได้เคารพเขาหม่อมฉันไม่นับถือพระเจ้าค่ะ
เอาละเอาละเอาละอนุรักษ์ พี่ไม่อยากจะเถียงกับเจ้าให้มากความ เจ้าก็ร้อนพี่ก็แรง อย่าเพิ่งคุยกันเลย ออกไปจากห้องพี่ก่อนก็แล้วกัน อย่าคิดมากนะจ๊ะเมียจ๋าพี่น้องการกระเบียดเสมือนรีกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ
เสด็จพี่เพคะ ทำแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะเพคะเสด็จพี่ อนุรักษ์ ไม่รักหม่อมฉันยังไม่พอแต่นี่เขายังมาด่าว่าหม่อมฉัน ก็ได้เพคะเสด็จพี่ในเมื่อหม่อมฉันเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่น้องต้องมาทะเลาะกันหม่อมฉันก็ไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่หม่อมฉันจะกลับเมืองของหม่อมฉันไหมคะ
โอ้ย
เออไปเลย
โอ้ยอย่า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 ไม่เอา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 
ให้มันกลับเลยพระเจ้าค่ะท่านพี่ ปล่อยให้มันกลับเลยพระเจ้าค่ะ
หยุดซะเลย
จะไปเถียงเขาจะเขาตบอีกแหละ
เจ้าไปไหนไม่ได้นะสุรเทพินถ้าหากว่าเจ้าหนีพี่ไปอ่ะแล้วคืนนี้ใครจะเล่นเกมนายแพทย์กับนางพยาบาลกับพี่แล้วจ้าพี่สั่งชุดขาวชุดนางพยาบาลมาให้เธอแล้วนะ
จุดพยาบาลกันไหนคุณไปดูกันแต่พวกเขาสินดู
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะเธอต้องอยู่กับพี่ที่นี่นะถ้าหากว่าเธอทิ้งพี่ไปพี่ขาดใจตายแน่ๆเลย
ก็ได้เพคะเสด็จพี่
อยู่กับพี่นะ
เพคะ เสด็จพี่ไม่ได้ไปเวรเมืองคืนเนี่ย ก็ไม่เป็นไรหรอกเพคะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เป็นผัวเมียกันเนี่ยอยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่จ้าอยู่ด้วยกันที่นี่เลยจ้ะ
แต่ว่า จะอยู่ด้วยกันได้ไงล่ะเพคะเสด็จพี่ ในเมื่อเสด็จพี่อยู่ตรงนี้ อนุรักษ์ก็ยังทำขนาดนี้แล้วถ้าหากว่าเสด็จพี่ไม่อยู่เขาไม่ฆ่าหม่อมฉันเลยเหรอเพคะ
แล้วจะให้ผัวทำยังไงแล้วจ้ามันจะได้จบจบสักทีอ่ะ
เสด็จพี่เลือกได้เหรอเพคะ
ก็เลือกได้สิจ้าเมียจ๋าบอกกับผัวมาเลยนะ
ได้ ถ้าหากเสด็จพี่เลือกหม่อมฉัน อนุรักษ์ก็ไม่สมควรที่จะอยู่ที่นี่แต่ว่าถ้าหากเสด็จพี่เลือกอนุรักษ์หม่อมฉันก็จะไม่อยู่เพคะ
ท่านพี่
ก็ในเมื่อพี่เลือกเธอเธอจะต้องอยู่ที่นี่กับพี่ส่วนอนุรักษ์มันจะไปอยู่ที่ไหนก็ช่างหัวมัน
ท่านพี่ พิจารณาก่อนพระเจ้าค่ะท่านพี่ เราเป็นพี่น้องกันนะพระเจ้าค่ะ
พอกันเถอะพอกันทีจะขอตัดพี่ตัดน้อง เลิกขับเคี่ยวเกี่ยวข้อง เฉพาะไอ้น้องคนนี้
ท่านพี่
ขอไล่ไอ้เปิ้ล ไปอยู่ในป่า แล้วเลิกมองหน้า กันที ข้าวไม่ให้กิน แผ่นดินไม่ให้อยู่มึงกับกูขาดกันใส่หัวไปไหนก็ไปไป
ท่านพี่
เป็นไง
โอ
ระหว่างนั่งทูลกับนอนทูลเขาจะเชื่อใครมากกว่า
้ ไปเลยตะแหลมปลาเน่า
ยายอนุราช ร ชา ไม่ฟังว่าจา น้องเจ้า คนเรื่องกำหนด ให้พี่รับบทหูเบา น้องเลยนั่งหนาวฉากนี้ พี่มา ตบหน้า ไล่น้อง หากตาจะมองไม่มี
รีบนำเรื่องนี้ไปบอกพระพี่นางเถอะพุทธเจ้าค่ะพระองค์ท่าน